วันที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่สี่ ที่ข้าพเจ้า นางพัชรินทร์แสนอุบล ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยาบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดมนต์อย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตราจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุ สัคคโมคคังสักเคกาเมจะรูเป คิริ คิริสิขรัตเถจันตลิเขวิมาเน ทีเประเถสคาเมตรุวนะคะ หะเนเคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชละถะละวิสเมยักยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโว เมสุนันตุ ธัมมะสวนะอากาโลอะยัมพทันตา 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 บท บทสวดบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ บทสวด บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณ คมนะปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะสุทธิเมหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุทธิเมหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะสุทธิเมหนตุสัพพทา บทสวดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัสสาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ บทสวดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิทัพโพวินยูหีติ บทสวดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีสิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุครา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกาสาติ บทสวดรัตนสูตร ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวา ยานิวะอันตริเขสัพเพวะภูตา สุมนาภวันตุ อโทปิสักกจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตา นิสามาทะสัพเพ เมตังกะโรธะมานุสยาปชายะ ทิวาจะรัตโตจะหรันติเยภลิง ตัสมาหิเนรักขถะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตตังอิทาอิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณิตัง นะโนสมังอิทธิ ตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนติ โหนตุขยังวิราคังอะมาตังปณิตังยะทัชชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะ สมัตถิกินจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ ยัมพุทธเสโถปริวัตนยี สุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ เยบุคลาอัฏฐสตังปะสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินียา สุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิธัมปิสังเค สังเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจจะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเย สุปปยุตตามโนสาทัพเหนะ นิกามิโนโคตมะสานะมัมหิ เตปติ ปัตตาอะ มะตังวิไคหะลัทธามุทานิพพุนิพพุติง พุญชมานาอิธัมปิสังเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยะถิยะถินทะขีรังปะทะวิงสิโตสิยาจตุภพิ วาเตภิอสัมปะกัมปิโยตถา ตถูปะมังสัปปุริสัง วะทามิโยอริยสัจจานิอเวจะอเวอเวจะปัสสติอิธัมปิสังเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหน ติสุ ภุสัปปมัตตานะเตภวังอัฏฐมะมาทิยันติอิธัมปิสังเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุสหาวสะทัสสนะสัมปาทายะตะยสุธัมมาชะหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิกิ วิจิกิจฉิตัญจะศีลัพพตังวาปิยทัตติ กินจิจะตูหะปาเยหิจะวิปมุตโตชะ ชะจาพิธานานิอภัพโภกาตุงอิธัมปิสังเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุกิจจาปิ โสกัมมังกะโรติปากะปาปะกังกายเยนะวาจายะ วาจายุทะเจตสาวาอภัพโพโสตัสสะปฏิชะทะยะออัพพตา ทิฏฐปทัสสาวุตตตาอิธัมปิสังเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ วนะปะคุมเพยะถาพุสิตัตเคคิมหา นะมาเสปะทะมัสมิงคิมเหตะถูปะมังธัมมะวรังอะเทอะเทสยินิพพานะคามิงปะระมังหิตายะอิธัมปิพุทเท รัตนังปะนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุวโรวรัญญูวระโทวราหโรอนุตตโรธัมมะวรังอะเท สยิอิธัมปิพุทเทรัตนังปะนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนางบุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายะติเกภวัสมิงเตขีนะพิชาอวิรุณหิฉันทานิพพพันติทีรายะถายัมปะทีโปอิธัมปิสังเมรัตนัง ปะนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนะ มัสสามะ นะมัสสามะสุวัติโหนตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนะมัสสามะสุวัติโหนตุยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนะมัสสามะสุวัติโหนติ บทสวดอาตานัตติยปริตบทย่อสัพพโรควิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวระมติกันโตนิพพุโตจะ ตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทีคายุโกภวาอภิวาทนะสีลิสะนินจังวุฒตาปะ จายโสจัตตารโรธรรมาวัตตันติอายุวันโนสุขังพรัง บทสวดอาทิตตะ บทสวดอาทิตตปริยายสูตรเอวันเมสุตังเอกังสัมยังภควาคะยาวะวิหารติขยาสิเสสัตทิงสุขสหัสเสนะตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิสัพเพภิกขเว อาทิตตตังพินจะภิกขเวสัพเพอาทิตตตังจักขุง ภิกขเว อาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขุวิญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะ สุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคันคินาโทสักขินาโมหัตขินาอาทิตตังชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิปะ ริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ โสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทัง โสตสัมผัสสปัญชยา อุปปัญชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอุทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะ อาทิตตังอาทิตตังรักคันขินาโทสักขินาโมหักขินาอาทิตตังชาติยาชรามระเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ ญาณคานังอาทิตตังคันธาอาทิตตามานะวิญญาณังอาทิตตังมานะสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมานะสัพผัสสัพปัจฉยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคันขินาโทสักขินาโทหัตขินาอาทิตตังชาติยาชรามระเนนะโส เกหิปริเทเวหิทุกเขหิโหมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตตันติวทามิ ชีวหาอาทิตตารสาอาทิตตาชีวหาวิญญาณังอาทิตตังชีวหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังชีวหาสัมผัสสปัญญายาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคันขินาโสขักขินาโมหัตขินาอาทิตตังชาติยาชรามะระเนนะโสเห หิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิบุ อุปายาเสหิอาทิตตตันติวทามิกายโยอาทิตโตโภ โผฏฐัพพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโส อาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัญชยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอุทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคันขินาโทสักขินาโมหักขินา อาทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิทุกเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวาทามิมโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังนะโมสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัญชยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคันคินา โทสักขินาโมหัตขินาอาทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสิ นิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเพเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัญญชาสปัจฉยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขสะอทุกขมะสุขังวาตัสสมิงปินิพพินทติ โสตัสสมิงปินิพพินทติสัทเท สุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิ นิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัพพสปัญชยาอุปัชชติเวทะ เวทะอิตังสุขังวาทุกขังวาอุทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติคานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานะวิญญาเนปินิพพินทติ คานะสัพผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมะคานะสัมผัส สัมผัสสปัจฉยาอุปัชชติ เวทะยิตังสุขังวาทุกขังวาอุทุกขมะสุขังวาตัสสมิปิงนิพพินทติชีวหายปินิพพินทติ ระเสสุปินิพพินทติชีวหาวิญญาเนปินิพพินทติชีวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชีวหาสัมผัสสปัจฉยาอุปัชชติเวทะยิตังสุขังวาทุกขังวาอุทุกขมะสุขังวาตัสสมิงปินิพพินทติกายสมิงปินิพพินทติโพธเพสุปินิพพินทติกาย วิญญาเนปิทิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัญชยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอุทุกขมะ สุขังวาตัสสมิงปินิพพินทตินะ มนัสมิงปินิพพพินทติธัมเมสุปินิพพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพพินทติยัมปิทังมโนสัพพสัพปัจฉยาอุปัชชติเวทะยิตังสุขังวาทุกขังวาอุทุกขมะ สุขังวาตัสมิงปินิพพพินทตินิพพพินทังวิชะ วิรัชติวิราคาวิมุตจติวิ วิมุตตัสสมิงวิมุตตติญาณังโหติขีนาชาติสุ วุ วุสิตังพรหมจัก พรหมจริยังกตังการะนียังนานาปรังอัต อิตตทัตตายาติปชานาติติอิทธมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัต มินจะปนาเวยากระนัสมิง พัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสะเวหิ จิตตตานิวิมุตจิงติโสติ บทสวดอนันต รักขณสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภารณสียังวิหารติกับอิสิปะเตนะมิคาทาเยตตระโขภควาปัจจะวัคคีเยภิกขุอามันเตสีรูปังภิกขเวอนันตารูปัญจะ หิงทางภิกขเวอัตตาอภิอภวิสนะยิตังรูปังอาพาทายาสวัตเตยะรับเพรับเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหนตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติยสมาจักโขภิกขเวรูปังอนัตตังตัสมารูปัง อาพาทายะสังวัตติ นะจะลัพพติรูเปเอวังเมรูปังโหนตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจะ หิทังภิกขเวอัตตาอภวิสะนะยิตังเวทนาอาพาทายาสังวัตเตยะรับเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหนตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติยสมาจักโขภิกขเวเวท เวทนาอนันตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพพติเวทานายะเอวังเมเวทนาโหนตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะ หิทังภิกขเวอัตตาอภิวิสะนะยิตังสัญญาอาพาทายาสังวัตเตยะลัพเพลัพเพทาจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหนตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติยสมาจักโขภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายาสังวัตตินะจารัพพติสัญญาเอวังเมสัญญาโหนตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะ หิทังภิกขเวอัตตาอภวิสังสุนะยิตังสังขาราอาภาทารยะสังวัตเตยุงลัพ เท ลัพเพถะจะสังขา เรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอะเห สุนติยสมาจักโขภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพพติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอะโห อะเหสุนติ วิญญาณังอัตตนังวิญญาณังจะ หิทังภิกขเวอัตตาอภวิส นะยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังเอโหนตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติยสมาจักโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายาสังวัตตินะจะลัพพติวิญญา เนเอวังเมวิญญาณังโหนตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติตังกิง มัท ทะถะ ภิกขเวรูปังนินจังวาอะนินจังวาติอนินจังพันเตยัมปนานินจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานินจังทุกขัง วิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอเส เอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัน ตังกิง มัต ยะถะ ภิกขเวเวทนานินจาวาอนินจาวาติอนินจาพันเตยัมปนานินจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานินจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะอาโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโน เหตังพันเตตังกิงมัน ยะถะภิกขเวสัญญานินจาวาอนินจาวาติอนินจาพันเตยัมปนานินจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานินจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตัง เอตังมะมะอะ เอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเห เหตังพันเตตังกิงมันยะถะภิกขเวสังขารานินจาวาอานินจาวาติอานินจาพันเตยัมปนานินจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเต ยัมปนานินจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมุสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะ เอโสหะมัสมิเอเส เอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิง มัญญะถาภิกขเววิญญาณังนินจังวาอานินจังวาวาติอานินจังพันเตยัมปานานินจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปานานินจังทุกขังปริ ทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสามานุปังสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอเสมุเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัสมา ติหะ ภิกขเวตันกินจิรูปังอตีตานะคานาคะตะปัญจุปันนังอัจฉันตังวาพะหิทธาวาโอรา ริกังวาสุ ขุมังวาหีนังวาปะนิตังวายันทูเรสักติเกวาสัพพังรูเปนาตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติอเวระอ วะเมตังยถาภูตังสัมมัตปัจยายะทัพ ทัพ ทัพทัพพัง ตับทัพพัง ยากาจิเวทนา อติตานาคะตปัจจุปปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพ พาเวทนาเนตังมะมะ เนโสหะมัสมินะเมโส อัตตาติอ อ วะเมตังยถาภูตังสัมมัตปัญญายะทัพทันพัง ตัดทัมพัง ตัด ทัพพัง ทับ ทับทับพัง ยากาจิสัญญาอติตานาคะตะปัญจุปันนาอัจฉตาวาพหิทาพหิทธาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวาสัพ พาสัญญาเนตังมะมะ เนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะ เมตังยถาภูตังสัมมัตปัญญายะทัพ ยะ ทัพ ทัตทัพพัง เยเกจิสังขาราอติตานะคะ นาคะตะปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวาเยรูเยทูเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวังเมตังยถาภูตังสัมมัตปัญญายะ ตัตทัพพัง ตัทธัพพัง ยังกิญจิวิญญาณังอตีตานะคะตะปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปะนิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพ พังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติอเวอวะเมตังยถาภูตังสัมมัตปัญชยา ทัพ ตัทธัพพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพพพินทติเวทนายปินิพพพินทติสัญญายปินิพพพินทติสังขาเรสุปินิพพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพพินทตินิพพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตจติ วิมุต ตัสสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติสุขีชาติวิวุสุตังพรัมมจาริยังกตังกะระนียังนาปะรังอิตทัตตายาติปชานาตีติอิทะมะโวจะภควาอัตตมะนาปัญจวัคคียาภิกขุภควันโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจะปะนะเวยยากะ ระนัสมิง พัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนัง อนุปาทายะอะสะเวหิ จิตตตานิวิมุตจิ วิมุตจิงสูติ